สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะ วันนี้อาจจะเสียงแหบนิดนึงนะคะ อากาศเปลี่ยนเนาะ ก็ อาจจะมาช้านิดนึงนะ เมื่อวานก็หายไปนะ ไม่มาทำหน้าที่ไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่รอคลิปนะคะ คนที่ติดตามก็ยังมีมาเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็วันนี้มาลงคลิปให้แล้วนะ มาดูว่าจะเป็นเรื่องราวของใครเป็นแรนดอมที่ตรงกับชีวิตของคุณอยู่ไหมนะ รู้สึกว่า เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะ มาดูเช็คดูว่ามันตรงกับคุณหรือเปล่าสถานการณ์ปัจจุบันนะตอนนี้นะคะว่าชีวิตคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ติดตามต่อให้จนจบได้ ถ้าไม่ใช่ ถ้าคุณอยากติดตามก็ยินดีมากๆเลยนะคะ เป็นสถานการณ์แรนดอมโดยรวมนะคะ ใครเข้ามาทีหลังก็ ยินดีต้อนรับนะคะ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเจอในแอปพลิเคชันใดนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกๆคลิปเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้รู้สึกว่าสถานการณ์โดยรวมเอาโดยพื้นฐานปัจจุบันก่อนถ้าหากว่าคุณเจอแบบนี้นะ ก็คือคุณจะมีเรื่องราวดีๆ มีข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะ อย่างน้อยก็ มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ มีคนที่จะพา คุณออกไปจากอุปสรรคปัญหาที่คุณอาจจะต้องเผชิญคนเดียวนะ บางคนมีคนที่คิดไม่ดี คิดร้ายหรือคิดอิจฉาริษยาคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ถ้าหากว่าก่อนหน้านั้นคุณแก้ไขเรื่องงานเรื่องเงินอะไรไม่ค่อยได้ เขาคนนี้ก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณด้วยนะ ถ้าหากว่าใครมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเรื่องงานก็เด่นนะ แล้วก็หาคนที่จะเข้ามาช่วยเหลืออยู่ นี่แหละก็จะมีคนเข้ามาช่วยแน่นอน อย่างน้อยข่าวดีที่คุณจะได้รับก็คือ อาจจะได้ทั้งคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่คุณประสบพบเจออยู่นะ แล้วก็ยังมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอีกตั้งเยอะแยะมากมายเลย ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะ ก็น่าจะเริ่มมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็อาจจะสิ้นสุดของการรอคอยแล้ว ไม่ว่าจะรอคอยเรื่องการเงินการงานหรือความรักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า มาเจาะลึกกันว่าคนที่เขาจะเข้ามาเขามีบุคลิกยังไงนะ แล้วจะเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ช่วยเหลือคุณหรือเปล่านะ รู้สึกว่า คุณน่าจะต้องมีการตัดสินใจ ให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณด้วยนะ ลองมาดูกันว่าคนที่พูดถึงนะจะเป็นอย่างไรนะ คนคนนี้ก็อาจจะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของความรู้สึกด้วย ถ้าหากว่าคุณ เคย ท้อแท้กับชีวิตสิ้นหวังไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆนะ เคยหมดหวังสิ้นหวังกับความรักอะไรประมาณนั้นก็เป็นไปได้ เคยมีปัญหา นะในชีวิตนะ คนคนนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะช่วยคุณได้เลยนะ มาดูว่า ถ้าคุณเจอเขาเอาอย่างนี้ก่อนเนาะ ถ้าคุณเจอเขาแล้วมันจะเป็นอย่างไร เขาจะเข้ามาช่วยเหลือปัญหาให้คุณได้แค่ไหนนะ รู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ ถ้าหากว่าเจอกันแล้วเขาจะมาช่วยจัดสรรระบบระเบียบให้มันดีขึ้นนะ เรื่องของการงานอะไรก็จะเข้าที่เข้าทางขึ้นนะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เคยแอบดูแอบ ส่องชีวิตคุณมาสักพักหนึ่งแล้วก็คือสืบดูหรือว่าคอยดูคุณอยู่ห่างๆมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเขาน่าจะรู้ว่าช่วงนี้คุณมีปัญหาหรือต้องการความช่วยเหลือนะ ก็อาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยหรือเข้ามาเสนอตัวเองนะ เข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วมันก็เป็นสิ่งดีๆด้วยนะ น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเข้ามา แล้วก็ถ้าหากว่าจะดูในเรื่องของความรู้สึกของเขานะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ มาเจาะลึกกันว่าจะเกินเพื่อนหรือเปล่า จะเกินความเป็นมิตร คนที่ช่วยเหลือธรรมดาพันดาธรรมดาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ รู้สึกว่าเขารู้สึกที่มากกว่าคำว่าเพื่อนนะ เขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนที่ ตรงสเปคเขามากมายเลยนะ อะไรที่เขาชื่นชอบมันมารวมกันอยู่ในตัวคุณหมดเลย ก็คือแอบชอบคุณนั่นแหละ แล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือคุณในตอนที่คุณอาจจะ หมดหวังสิ้นหวังหรือ อาจจะท้อแท้นะ อาจจะไม่ค่อยมีแรงกายแรงใจหรืออะไรประมาณนั้น เข้ามาช่วยปัญหา เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีด้วยนะ เจอกันแล้วมันก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาด้วย เขาก็เข้ามาในพร้อมที่ช่วงเวลาที่คุณกำลังจะเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ สิ่งที่ดีๆจะเข้ามาก็มีทั้งคนแล้วก็เรื่องงานเรื่องเงินด้วยนะในชีวิตคุณตอนนี้คุณอาจจะชีวิตคุณน่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ซึ่งก่อนหน้านั้นคุณน่าจะมีปัญหาด้วยนะ อาจจะ เอางานเก่ากลับมาทำอีกทีนึงอะไรเงี้ย งานที่ค้างค้างในอดีตอะไรประมาณนั้นนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะ แล้วมาดูกันต่อเขารู้สึกกับคุณนอกจากจะตรงสเปคตรงใจแล้วนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ต่อใจ มี มีความเก่งความสามารถอะไรที่ดึงดูดให้เขาเข้าหาที่เขาชื่นชอบ เขาแอบดูคุณอยู่มาสักพัก แล้วนะ สักพักใหญ่ๆแล้ว เขารู้สึกว่าเขาแอบหลงรักคุณนะ แอบชื่นชอบคุณมากกว่าใคร แล้วก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ดึงดูดให้เขา เข้าหามากๆ มีเสน่ห์ต่อใจ รู้สึกบางทีก็แอบรู้สึกเข้าข้างตัวเองว่าคุณ เป็นคู่หรือคนรักของเขาหรือเปล่า ทำไมทำให้เขารู้สึกที่มาก กับคุณมากขนาดนี้อะไร รู้สึกรักมาก รู้สึกอยากทุ่มเท รู้สึกอยากจะทำทุกอย่างให้คุณประทับใจ รู้สึกว่าคุณแบบโดดเด่นในสายตาของเขามากๆนะ สิ่งที่เขารู้สึกแบบนี้ ตอนแรกเขาก็แอบดูแอบมองแล้วก็เก็บไว้ในใจแหละ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ถ้าหากว่ามีบทบาทต่อชีวิตคุณนะ เขาก็จะทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะเข้ามาให้คุณเห็นว่า เขาสามารถดูแลเอาใจใส่คุณได้ สามารถช่วยคุณแก้ไขปัญหาต่างๆ หรือสามารถร่วมงานกิจการการงานของคุณทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ช่วยให้คุณแก้ไขปัญหาที่ คุณประสบพบเจออยู่ก็เป็นไปได้นะ แล้วเขามารู้สึกอะไรอีก บางทีเขาก็รู้สึกหวงแหนคุณอย่างบอกไม่ถูกนะ ตอนที่เขายังไม่แบบ เอ่อ เข้ามาในชีวิตคุณนะ แอบดูแอบมองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บางทีเขาก็เครียดเหมือนกันนะ ที่เขาแบบไม่ได้บอกให้คุณรับรู้หรือไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณ ไม่ได้แบบแสดงตัวตนให้คุณรับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็รู้สึก เครียดเหมือนกันว่าจะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างไร แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากปกป้องคุณ เขาอยากเข้ามาดูแลคุณเหมือนกัน นะ ช่วงก่อนหน้านั้นน่ะ แล้วมารู้สึกเพิ่มเติมอีกว่าบางที คุณทำให้เขารู้สึกแปลกๆในหัวใจในความรู้สึกซึ่ง บางทีก็คิดถึงอย่างบอกไม่ถูก คิดถึงมากมาย ซึ่งอาจจะยังไม่เคย เกิดความรู้สึกแบบนี้กับใครก็เป็นไปได้ แล้ว รู้สึกว่าบางทีเขา ยอมคุณคนเดียวได้เลย ยอมสยบกับ ความน่ารัก ความเก่ง ความ ที่คุณเป็นในตัวของคุณนั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า นอกจากคุณจะเจอสถานการณ์เบื้องต้นที่พูดมาแล้ว ในบุคลิกตัวคุณน่ะเขาชื่นชอบอะไรบ้างนะอย่างน้อยคุณก็เป็นคนที่เก่งแหละนะ ที่เขาแอบดูแอบชื่นชมคุณอยู่ในใจมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะยอมทั้งตัวและหัวใจเลยนะ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นในหัวใจเขาแล้วเพราะเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วนะมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ ยิ่งคิดถึงคุณยิ่งแบบดูพฤติกรรมหรือแอบดูแอบมองคุณยิ่งตกหลุมรักยิ่งอยากเข้าใกล้ยิ่งมีความรู้สึกประทับใจมากมายอยากเป็นคนที่สำคัญอยากเป็นคนในครอบครัวอยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะ เขาก็คิดไปถึงโน่นละนะโดยที่ไม่รู้ว่าคุณคิดรู้สึกยังไงกับเขาบ้างในฝั่งเขาเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำทุกอย่างให้คุณประทับใจ อยากจะเข้ามาทำให้คุณ ชีวิตของคุณดีขึ้นเพื่อให้คุณแบบชื่นชมชื่นชอบเขาบ้างนะก็มีความลังเลใจอยู่ว่ากลัวคุณจะไม่เปิดใจให้กับเขาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาใช่สเปคคุณหรือเปล่านะคนคนนี้ก็พยายามจะเข้ามา เอ่อเข้ามามีบทบาท ที่สำคัญในชีวิตของคุณนั่นแหละนะให้อย่างน้อยก็ให้คุณชื่นชอบประทับใจเขาด้วยนะ นอกจากเขาจะแอบชื่นชอบชื่นชมคุณอยู่ในใจเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอนะแล้วเขายังแอบวางแผนในอนาคตที่ เพื่อที่จะให้มีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะเพื่อที่จะคิดวางแผนว่าถ้าหากว่าเขาไปเปิดเผย ตัวเปิดเผยใจให้คุณรับรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาไปช่วยเหลือ คุณในเรื่องต่างๆแล้วเขายังแอบวางแผนว่าถ้าหากว่าในชีวิตคุณถ้าคุณยอมรับเขาให้ ถ้าหากว่าคุณเปิดใจรับรักเขาอะ เขาจะต้องมี วางแผนที่จะให้การงานการเงินก้าวหน้าขึ้นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเขาคิดที่จะดูแลเอาใจใส่คุณไม่ให้คุณ เดือดร้อนไม่ให้คุณเหนื่อยกายใจอยู่แล้วให้คุณแบบสบายใจ ใน ช่วงที่ คุณมีเขาเขามีคุณแล้วอะไรอย่างนี้นะเขาแอบวางแผนโดยที่ไม่ได้บอกกับคุณวางแผนล่วงหน้านะ ก็คิดไปแล้วไม่รู้ว่าฟุ้งซ่านหรือเปล่านะ บางทีบางครั้งก็กลัวว่าสิ่งที่เขา คิดเอง ในอนาคตหรืออะไรมันจะเป็นการบังคับหรือเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ถามความสมัครใจคุณเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าคุณจะชื่นชอบหรือคุณจะเห็นด้วยกับเขาไหมกับสิ่งที่เขาวางแผนหรือ ทำอะไรที่ไม่ได้บอกคุณอะแต่ก็คิดเอาไว้เผื่อไว้แล้วเผื่อคุณ เปิดใจให้กับเขานะ แล้วก็มันก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ช่วงเวลาที่เขาก็เก็บตัวเก็บใจกลัวเหมือนกัน มีความกลัวลึกๆว่าถ้าหากว่าคุณปฏิเสธเขาล่ะ เขาจะทำอย่างไรนะ คนคนนี้ก่อนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณเนี่ย เขาได้คิดแทนคุณทั้งหมดทั้งบวกและลบแล้วว่าถ้าหากคุณ ยินดีเปิดรับให้เขาเข้ามาในชีวิต เขาก็จะยิ่งสานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็วางแผนอนาคตให้มันเติบโตในเรื่องของการงานการเงินให้มากกว่านี้นะ พัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขามั่นใจแล้วว่าเขาจะมั่นคงกับความรู้สึกกับคุณนะ แล้วก็ อยากให้สิ่งที่เขาคิดเอาไว้มันสำเร็จอะนะ ไม่อยากจะให้แบบ มีเรื่องราวอะไรมาขัดขวางความ ความสัมพันธ์กับ คุณกับเขาว่าให้มันแบบ มีปัญหากันเหมือนกันนะ ก็กลัวอยู่ว่าถ้าหากว่า ชีวิตคุณกับเขามีปัญหาคุณพร้อมที่จะ ต่อสู้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาก็รับรู้นะว่า มันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างอะไรเงี้ย แต่เขาคิดเอาแล้วเอาเอาไว้แล้วละว่า เขาก็จะวางแผนอนาคตให้ดีที่สุดนะ บางทีเขาก็รู้ว่าจุดอ่อนของคุณจุดแข็งของคุณเหมือนกัน ก็พร้อมที่จะเตรียมตัวรับมือนะ ว่าอะไรที่คุณไม่ชอบเขาก็จะพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ให้เกิดการประทะกัน สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ แต่ไม่รู้ว่าถึงเวลามันจะทำได้แค่ไหนนะ ก็รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือคุณอะแต่บางทีบางครั้งมันก็ทำได้ไม่เต็มที่บางที ก็อาจจะเป็นช่วงที่เขา ก็มีความเดือดเนื้อร้อนใจบ้างนะ บางทีแต่ก็เก็บเอาไว้ว่า สักวันหนึ่งถ้าคุณเอ่ยปากหรือคุณต้องการความช่วยเหลือ หรือมันมีช่องทางอะไรที่ทำให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณได้ เขาก็จะรีบเข้ามา ช่วยเหลือคุณเลยนะ รู้สึกแบบนี้ เขาคนนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้แบบมี ฐานะการเงินอะไรมากมายที่เป็น ร่ำรวยนะ แต่รู้สึกว่าไปได้เรื่อยๆ ไม่ได้เดือดร้อน ช่วยเหลือคุณได้อะไรประมาณนี้ หรือบางทีก็ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย บางทีเขาก็ มี ค่าใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวของเขาอยู่หรือเขาต้องช่วยเหลือครอบครัวเขาอยู่ก็เป็นไปได้นะ ก็เลย ก่อนหน้านั้นก็ ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้อย่างเต็มตัวเต็มที่นะ ก็ แต่เขายังรู้สึก ประทับใจของคุณในเรื่องของความเป็นคู่อ่ะ เขามั่นใจว่า เขาอะอยากเป็นคู่กับคุณ อยากเป็นคนรัก แล้วก็อยากให้คุณ ตอบรับเขาด้วย อยากให้คุณยอมรับในความที่เขา คิดแบบนี้ด้วย ไม่อยากเสียใจแล้วนะ น่าจะยอมรับความเจ็บปวดไม่ได้ เพราะว่า คิดเอาไว้ ฝ่ายเดียวอะว่าต้องจีบคุณสำเร็จนะ ต้องแบบ เป็นคนรักที่ดีของคุณให้ได้ ต้องทำให้คุณให้ประทับใจให้ได้ เขาอาจจะไม่ได้เก็บ ความรู้สึกหรือคาดหวังใน ฝ่ายที่ เขาอะต้องผิดหวังด้วย แต่ถ้าผิดหวังเขารู้สึกว่าเขาต้องเจ็บมากๆแหละ เสียใจมากๆเลยนะ คนคนนี้ แต่เขาก็ยังจะ พยายาม เอาชนะใจคุณให้ได้ นี่คือความรู้สึกของเขานะ ก็ไม่ว่าอย่างไรนะ เขาจะประคับประคองชีวิตคู่ถ้าหากว่าคุณ ให้โอกาสเขา เป็นคนรักคนพิเศษอะ เขาจะทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ว่าเขาอาจจะเหน็ดเหนื่อยลำบากอะไรมากมาย เขาก็จะทำให้ได้เพื่อที่จะมีคุณในชีวิตต่อไป ไม่ปล่อยมือ ไม่ให้คุณออกไปจากชีวิตเขาแน่นอนนะ พยายามจะดูแลคุณให้มากที่สุด เขารับรู้แหละว่าคุณเป็นคนที่มีคนที่ชื่นชอบเยอะนะ บางทีเขาก็แอบห่วงคุณเหมือนกัน คุณอาจจะดูรูปร่างหน้าตาดีหรือมีชื่อเสียงหรือมีคนเข้าหาเยอะเหมือนกันนะ แต่เขาก็รอโอกาสว่าสักวันหนึ่งนะ สิ่งที่เขาคิดไว้น่าจะเป็นความจริงนะ และก็มีสิ่งหนึ่งนะที่เขาอาจจะกลัวหรืออาจจะไม่กล้าหึงกับคุณก็คือบางทีคุณก็เด็ดเดี่ยว บางทีคุณก็ดูแบบ ตรงๆมั่นๆนะ ก็คือมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็บางทีก็ เอาความเชื่อมั่นของตัวเองเป็นหลักเหมือนกัน เขาก็กลัวคุณจะปฏิเสธหรือคุณจะไม่รับสิ่งที่เขาจะยื่นให้นะ แต่เขาก็จะเป็นคนที่ดูนิ่งๆคอย support คุณนะ เขาคิดเป็นแบบนี้ เขาก็ไม่อยากจะปะทะกับคุณหรอก เขารู้ว่าขัดขวางอะไรคุณไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณไม่ก็คือไม่นะ ถ้าหากว่าคุณไม่เอาแล้วก็ไม่อยากจะดื้อดึงนะ แต่เขาก็จะพยายามที่จะเอาใจคุณให้มากที่สุด พยายามที่จะเป็นคนที่ support พยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกว่า เขามีความแบบอบอุ่นให้กับคุณนั่นเองนะ แล้วมาดูกันต่อว่า เขาคนนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง อย่างไรอีกนะ รู้สึกว่า เขาก็เคยฝันถึงคุณนะในเรื่องของ อ่าทั้งฝันดีแล้วก็ฝันเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากมายนะ บางทีก็เอาไปฝันเลยล่ะ บางทีก็ฝันร้ายว่าคุณตัดเขาไป คุณไม่ตอบรับ คุณไม่ต้องการนะ ก็สิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขากังวล น่าจะมีเยอะอยู่ มันก็มีพลังงานขึ้นมานะ เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ถ้าหากว่าคุณเคยรู้จักเขาแล้ว แต่คุณไม่ให้โอกาสที่จะให้เขามาเป็นคนพิเศษ หรือไม่ให้โอกาสที่จะสานต่อเป็นคนรักเขานะ ก็ เขาก็กลัว กลัวอีกครั้งหนึ่งที่จะเข้ามาในครั้งเนี้ย กลัวคุณปฏิเสธแหละ กลัวความผิดหวังมากๆ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะ เขาก็อยากจะขอโทษในสิ่งที่เขาทำอะไรผิดพลาดไปก่อนหน้านั้นที่ทำให้คุณแบบ ไม่ชอบเขาไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรือ การที่ เขาพูดอะไรหรือทำอะไรที่คุณอาจจะไม่ชอบ อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีก่อนหน้านั้นนะ แต่การที่สูญเสียคุณไป มันก็ทำให้ เขาอะรับรู้เลยว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่มันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เขาสูญเสียไป เขาเสียใจมากๆที่อาจจะ ทำให้คุณ ไม่ ไม่มีความสุขนะก่อนหน้านั้น แล้วก็เขาอยากให้คุณเจอในเรื่องราวดีๆแหละ บางทีเขาก็อด ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ว่าขอโอกาสให้ได้เจอเขาอีก ขอให้โอกาสที่ได้เจอคุณอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้นะ ก็เลยมีความคิดที่อยากจะ เข้าไป ทำให้คุณสบายใจหรือเข้าไปทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ ครั้งนี้เขาอาจจะมีความมั่นคง แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีขึ้นมากๆเลยก็ได้นะ พยายามจะดูแลคุณให้ดีที่สุดถ้าหากว่าเขามีโอกาสได้เข้าไปใกล้ชิดคุณ งั้นมาดูพลังงานกันว่าแยกสองพลังงานละกันนะ ว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไง ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงนะ มาดูว่า สรุปสั้นๆให้นะ เขาอะ น่าจะรู้สึก เอ่อ เจ็บปวดไม่น้อยเลยที่คุณอาจจะ มี ช่วงที่ไม่ติดต่อเขานะ รู้สึกว่าคุณไม่เปิดโอกาสให้เขาแล้วแหละ คุณไม่ต้องการเขาแล้วแหละ คุณต้องการจบ แต่เขาอยากมีการเริ่มต้นใหม่หลังการที่มัน ความสัมพันธ์มันจบไปนะ เขาตอนที่เขาอยู่คนเดียวเขารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว รับรู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาดไปมากมาย ทำอะไรที่มันไม่ดีนะ แล้วก็อยากกลับมา มอบสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มีค่าให้กับคุณใหม่นะ สิ่งที่เขาคิดมีประมาณนี้นะ ดูคร่าวๆแล้วกัน ก็ มาดูฝ่ายคุณว่าคุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้ รู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณก็อยู่คนเดียวแบบสบายใจแล้วอะ คุณก็ไม่ได้มีอะไรที่เดือดร้อนมากมาย แม้ว่าในเรื่องของการเงินคุณอาจจะมีการคิดบ้างนะ มีความคิดวางแผนในเรื่องของการเงินหรือรอคอยการเงินอะไรสักอย่าง แต่มันก็ไม่ได้เดือดร้อนนะ ไม่จำเป็นนะ คุณอาจจะคิดแบบนี้ บางทีก็รู้สึกว่าจะรอคอยแต่รอคอยเรื่องการเงินมากกว่าถ้าหากว่าคุณเลือกนะ เพราะว่าการงานคุณมีความสำเร็จคุณมี มีความสบายใจอะอยู่คนเดียวสบายใจอยู่นะ คุณอาจจะยังไม่ต้องการเขาก็ได้ พลังงานมันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็การงานคุณก็ ไปได้ดีไปได้สวยนะ แล้วตั้งแต่คุณไปเดินออกไปจากชีวิตเขาคุณก็ไม่คิดที่จะ หันหลังหรือรอคอยเขานะ แต่ช่วงแรกๆที่ไปอ่ะคุณก็ยังมีความคิดถึงเขาอยู่บ้างนะ แต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจแล้วนะ มันก็เป็น พลังงานที่สุ่มขึ้นมานะ จะตรงไม่ตรงก็ลองคิดพิจารณาดูละกันนะ ก็ ไม่รู้ว่าคนคนนี้อาจจะเคย ทำอะไรให้คุณเสียใจหรือ ทำให้คุณแบบไม่อยากหันหลังกลับไปหรือรอเขาแล้ว ไม่ว่าเขาจะออกมาจากความสัมพันธ์คุณเนิ่นนานแค่ไหน จนคุณไม่อยากรอแล้ว หรือ เขาอาจจะทำให้คุณ มีอดีตที่ไม่อยากกลับไปอีกแล้ว กลัวเขาจะทำเหมือนเดิมเป็นคนเดิม แก้ไขอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันน่าจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ชีวิตคุณก็จะมีข่าวดีเข้ามานะ ตอนแรกๆเลยก็คือ คุณจะมีข่าวดีเข้ามา แต่คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคุณจะรับให้เขาช่วยหรือเปล่า ถ้าไม่ให้ช่วยคุณก็จัดการของคุณเองได้นะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องงานที่อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือเรื่องใหม่ๆเข้ามา แล้วก็มีข่าวดีแน่นอนทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นั่นแหละนะสิ่งที่คุณรอคอย บางคน อาจจะมีคนที่เอาเปรียบคุณก่อนหน้านั้น หรือว่า อาจจะมีคนที่ ค่อยติชินนินทาคุณนะ ช่วงต่อจากนี้เขาน่าจะออกไปจากชีวิตคุณบ้างแล้วนะ มันน่าจะลดหาย ลงไปเยอะอยู่นะ เป็นสิ่งดีๆเข้ามามากมาย อะไรที่คุณไม่สบายใจ ในช่วงก่อนหน้านี้ มันก็เริ่มจะคลี่คลายแล้วนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไปน่าจะ ช่วงเวลา ช่วงนี้ไปถึงสงกรานต์เลยทีเดียวนะ เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามาก็ขอให้ทุกคนอย่าท้ออย่ากังวลใจนะ อย่างน้อยก็ น่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาเสริมบ้างนะคะ ก็เป็นดวงสุ่มนะคะ ใครชื่นชอบก็น้อมรับแต่สิ่งดีๆเข้าไปแล้วกันเนาะ ถ้าคำทำนายใดที่ พูดไปแล้วทำให้คุณไม่สบายใจนะ ก็ไม่ต้องรับไปละกันนะ ก็คิดว่าเป็นคำทำนายที่ไม่ใช่ดวงของคุณละกันนะ อย่างไรก็ฝากติดตามด้วยนะ ใครชื่นชอบก็เมนรับไปได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ